ชื่อพอฤทัยค่ะคุณพ่อตั้งพ่อคนไหวพอเป็นจินดาบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวจะให้ชื่อพอฤทัย ถ้าเป็นลูกชายจะให้ชื่อพอใจ ชื่อเล่นตลกกว่าชื่อเล่นมีที่มานะคะคือคุณแม่เนี่ยตอนนั้นติดละครเรื่องค่าของคนนางเอกชื่อกล้วยค่ะก็จะให้ดิฉันแทนชื่อกล้วยก็จะชื่อกล้วยแล้วนะคะก็คุณยายก็มาบอกว่าคุณยายชื่อจินดาค่ะบอกว่าไม่ได้ยายชื่อดาให้หลานชื่อดา บ้านก็เรียกดาแล้วก็เรียกพอลึกอย่างคนที่เรียกพอลึกจะเป็นคนที่เรียกว่าสนิทมากอย่างบ๊อบหรือพี่เอหรือเวลาเรามีเรื่องสนุกสนุกกันเราก็จะเรียกพอลึกมานี่เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนชอบบอกว่าหน้าหวานแต่จริงๆนิสัยไม่ใช่คนหวานเป็นคนแบบ ผู้ชาย แมนครัชคุณแม่ก็สอนให้เป็นคนมารยาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่านิสัยเนี่ยจะเป็นคนตรงๆก็นักเลงนะเราว่าเป็นคนแบบใจพูดจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเวลาเล่นโทรศัพท์อะเราจะทุกคนจะเมื่อยแล้วจะมีท่าที่แบบช่วยทำให้ไม่ปวดแขนก็คือแค่จริงๆให้ยืดตรงๆขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เงี้ยก็จะช่วยยืด แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็ยกขึ้นไปตรงๆแล้วก็ถ้าปวดมากก็เอียง อย่างนี้ แล้วก็ต้องสลับมือนะคะ ส่วนขาเนี่ย ต้องมีอันนี้ รองไว้ที่เข่า อายุมากแล้วนะคะต้องมีตัวช่วยนิดนึงก็ รองไว้ที่เข่าหรือถ้าใครเดินเยอะอะไรเงี้ยก็รองไว้ที่ข้อเท้าจริงๆก็เป็นอุปกรณ์การนอนอย่างหนึ่ง จริงๆเป็นคนต้องนอนหมอนเยอะ มากต้องการความอบอุ่นก็จะต้อง ล้อมรอบไปด้วยหมอนที่บ้านที่กรุงเทพที่หมอน เยอะกว่านี้แบบมีเป็นแบบเกือบ10 ใบนะคะแล้วก็ ชอบนอนแบบว่าใช้บริเวณเตียงเยอะมากก็จะนอน แบบนี้ แล้วก็ จริงๆชอบดัดอย่างนี้ คือแบบเราก็จะเมื่อยเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆเป็นท่าโยคะด้วยคือหันแล้วก็ยืดไปอะไรอย่างเงี้ยไอ้คำว่ายืดเส้นยืดสายสำคัญมากคือตื่นแล้วรีบลุกหลายคนจะแบบหน้ามืดหรือปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่พร้อมก็จริงๆการยืดตัวก็เหมือนเรา วอร์มร่างกายให้พร้อมกับการเดินแล้วเวลาเราลุกไปก็จะไม่ล้มเหมือนผู้ใหญ่บางท่านชอบล้มในห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดจากการลุกเร็วจริงๆเราก็ยืดไป ติดคุณแม่นะเวลานอนต้องมีทิชชู่ใส่ ไว้ในกระเป๋า ทุกวันตอนนี้คุณแม่ก็เป็นนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเผื่อมีแบบจามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ทุกวันต้องใส่ทิชชู่ในกระเป๋า แล้วเหมือนเวลาไปนอนกับลูกบางทีลูกก็จามปุ๊บลูกก็บอกขอทิชชู่แม่แบบฟึบต้องมีทิชชู่ แล้วเป็นแบบเป็นโรคจิตนะคะถ้าลืมใส่ก็ต้องรีบไปเอามาใส่ก่อนนอน คุณแม่ชอบให้ลูกสาวไว้ผมยาวสั้นสุดคือแค่นี้ เป็นคนผมแบบ คือไม่ว่าทำทรงอะไรตื่นมาผมก็จะ ตรงถึงแม้จะถักเปียอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเช้ามามันก็จะยืดตรงแล้วก็เป็นคนผมหนา คนจะถามว่าใส่บิ๊กแฮร์หรือเปล่าไม่เคยใส่แล้วก็ไม่ชอบใส่ขนตาไม่ชอบใส่อะไรที่แบบเล็บก็ไม่ทานะคะเป็นคนไม่ทาเล็บไม่ใส่ขนตาปลอมอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเราเป็นคนขี้รำคาญ แล้วก็ผมเนี่ยนะไม่รู้เป็นอะไรจนสามีแซวต้องนอนอย่างนี้ต้องเอาผมอย่างเงี้ยค่ะ จนพี่นพชอบแซวมันเป็นคนผมหนาแล้วมันแบบเป็นคนไม่เก็บผมเวลานอนเรา จะแบบเนี้ยไม่รู้อันนี้ไม่ได้เป็นเทคนิคนะคะอันนี้เป็นความถนัดไม่ใช่ไม่ต้องเลียนแบบเลย
คุณแม่ค่ะ
อ้าวอันนี้ชุดนอนเหรอคะ
ชุดนอนค่ะแม่พยายามคัดสรรที่เรียบร้อยที่สุด
แล้วตื่นมาแก้มแดงเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
พอดีว่านอนแล้วหมอนกดหน้านิดนึงค่ะแม่หมอนกดหน้านิดนึงค่ะแม่
นอนแล้วหลับไหมคะ
หลับสบายมากคุณแม่
ทานข้าวเช้าหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ขาดตกบกพร่องโจ๊กเอ่ยกุนเชียงเอ่ยยำไข่เค็มต่างๆ
อะไรบ้างคะ ฮัลโหล
เมาอะไรกันนะ
เฮ้ย
morning
ไม่
พี่ออมอร์นิ่ง
morning ฮัลโหล
ไม่ตรงไหน
ค่ะ
นี่เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปเอานะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เรารู้ว่าเราเป็นคนไม่ทานผักเลยแล้วก็วันนั้นเราอยู่ที่อเมริกา คือมันก็จะแบบตาไม่ค่อยดีเราเคยผ่าตัดตาอย่างเงี้ยก็หมอก็ให้ทานผักชื่อเคลไม่ค่อยมีรสแต่มีประโยชน์มากก็เลยใส่บีบมะนาวแล้วก็ใส่สับปะรด
ค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบสกัดไปสกัดสมมติว่าเราขอแก้วเขียวนี้ใช่ไหม
แอปเปิ้ล
ค่ะ
ปึ๊บระหว่างวันเนี่ยนางก็จะบังคับให้กินกินอย่างนี้กินอย่างนี้เดี๋ยวคุณ
กินให้หมดเดี๋ยวนี้
คือใคร
ประโยชน์มันจะหมด
ถ้าเป็นน้ำผลไม้อะควรจะทานภายใน15 นาทีไม่งั้นวิตามินมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลมันจะมีมนุษย์ที่อย่างเราเยอะคือไม่ชอบทานผักก็เลยแนะนำสูตรอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็กำหนึ่งแหละได้ทานเสียหน่อยก็ยัง
สลาย ค่ะ
โอเคดีกว่าเราทาน supplement อย่างเดียว อันนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยจะทานมีขนมปังมีแซนด์วิชหลังๆก็ค่อยๆค่อยๆลดน้อยลง
ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของคุณแม่ นี่เรามาเชียงใหม่อากาศก็หนาวนะคะแม่
เขาเป็นคนขี้หนาวแล้วพี่นกก็จะเป็นคนตัวอุ่นนะตัวอุ่นนะผู้ชาย
โอ้ยหนูขี้หนาวจังเลยค่ะ
ได้เหมือน
หนูรู้สึกหนาวขึ้นมาเลยหนูรู้สึกหนาวขึ้นมาเลย
นี่เขานอนแอร์อุ่นคือเราอ่ะก็ชอบนอนแอร์เย็นไงมันเข้าไปในห้องไปเชียงหัวหินเข้าไปในห้องฉันลดแอร์กูหมดเลยลดแอร์กูหมดเลย
ไม่อุ่นขนาดนั้นค่ะ ขี้หนาวอะไรอย่างเงี้ยหนาวชุดนอนค่ะ
อย่างเงี้ย
ชุดนอนอย่างนี้เขาใส่ชุดอย่างนี้ตั้งแต่
ชุดนอนแบบนี้ ตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยใส่ชุดแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเลย
ในขณะที่หนูคือ sleep dress ลูกไม้
พี่ก้าวเนี่ยอันนี้ขี้โกงขี้โกง จริงๆเขาอะ
อันนี้เรียบร้อยมาก
จริงๆเขาอะเป็นสลิปบางๆแล้ว
จริงนางจะโปและสั้นกว่านี้
จะโปมาก
สั้นกว่านี้
นางสั้นๆอย่างนี้
สั้นอย่างนี้
แต่ตื่นมา
วันนี้
กระโปรงเนี่ยค่ะ
อ๋อกระโปรงก็จะลกขึ้นมาอยู่ตรงนี้นอนหนาวอยู่ชุดนอนจะถูกลกขึ้นมาเพราะนอนดิ้น
แต่บ๊อบก็ชุดเหมือนเราแต่ทำเป็นชุดใน
ว่าชุดนี้ว่าใส่ชุดนี้
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเลยมีใส่ชุดนอนสียี่ห้อค่ะก็ตอนเด็กมันจะเป็นสมัยนั้นเขาเรียกเซนต์ไมเคิล
อ
คือก็คือมาร์คแอนด์สเปนเซอืร์ก็คือว่าคุณแ
มแม็กซ์สเปนเซอร์
ฉันจะชิดลมใช่ป่ะ
ม่ก็จะซื้อมาคุณแม่ก็จะซื้อมาให้ตั้งแต่เด็กแล้วก็
ชิดลม
Ralph Lauren คือหมายถึงว่ามันมี Lauren by Ralph Lauren คือเป็นแบบก็ชายเข้าไปอีกก็จะดูแมนเข้าไปอีกนะคะแต่ว่าก็เป็นทรงนี้แล้วก็ตอนนี้คนพบว่าแบบ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
Victoria's Secret แต่เขาไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่มัน secret ไงมันต้องเป็นแบบวิววิวแต่ไอชุดแบบนี้มันก็มี
ค่ะ
วิว
น้อยเราก็ต้องแบบก็พยายามดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
Brooks Brothers ก็ดีนะนี่
จะซื้อไซส์ใหญ่กว่าตัวเองเบอร์หนึ่งเพราะเป็นคนไม่ชอบใส่อะไร
รัดรัดไม่ชอบ
ไม่รัดเลยไม่แค่กางเกงยีนก็ต้องซื้อแบบคือต้องใส่แล้วติดกระดุมพอดีจะไม่แบบ <gasps> อย่างเงี้ยจะไม่ชอบเลยจะเป็นคนไม่ชอบสเตย์ที่ใส่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ไม่ได้ด้วยอยู่ในสเตย์
ทรมาน ไปกันเถอะเรา
ไปค่ะ อุ้ยเช้านี้คุณแม่จะแต่งตัวยังไงอะคะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดก็เลยนัดกันทุกคนใส่ชุดขาวเพราะว่าจะไปห่มผ้าพระธาตุ
อืม
บอกว่าสวัสดีพี่ๆน้องๆก็ไม่ได้นะคะคงจะเป็นน้องๆอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> มาในนามของมูลนิธิบุญญจินดานะคะเป็นในนามของพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดา
กราบสวัสดีท่านผู้อาวุโสทุกท่านนะคะ <laughs> จริงๆเรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมตำรวจดอยนะคะที่นี่ที่สองเพิ่งจะไปที่ดอยแม่ฟ้าหลวงมานะคะวันนี้ปกติที่มาเชียงใหม่เนี่ยอากาศจะค่อนข้างเย็นวันนี้ค่อนข้างร้อนนะคะก็เป็นนโยบายจริงๆตามของคุณพ่อจริงๆนะคะแล้วเราก็ทั้งคุณแม่ดาวแล้วก็ทั้งครอบครัวทุกคนก็พยายามที่จะดูแลแล้วก็สืบสานเจตนารมณ์ของคุณพ่อนะคะก็ได้เรียนสายกับท่านผู้กำกับว่าอยากได้อะไรบ้างนะคะวันนี้ก็เลยมีชุดออกกำลังกายชุดเล่นกีฬานะคะแล้วก็มีเสื้อวอร์มแล้วก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกท่านด้วยค่ะก็เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะแล้วก็มีสิ่งใดที่มูลนิธิจะดูแลได้ก็ยินดีนะคะ ร้านกาแฟหน้าบ้านเลยค่ะ จริงๆถ้าคุณตอนคุณพ่ออยู่คุณพ่อชอบมาทานกาแฟและสูบบุหรี่ตรงนี้คราวนี้เมื่อเช้าน้องๆมากัน
แล้วเขาเลยถามว่าใช่คุณดาวหรือเปล่าเลยบอกว่าอุ้ยไม่เคยเจอคุณดาวบอกตั้งแต่มาไม่เคยเห็นคุณดาวเลยบอกเดี๋ยวจะพามา
บ้าน เราไม่ทานกาแฟ ค่ะมันเป็นคนไม่ทานกาแฟก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาค่ะ มาบ้านเชียงใหม่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่ แต่วันนี้แน่สั่งชาเย็น เมนูสุขภาพค่ะชานมเย็น ชาไทยชอบมากชานมเย็นนี่อร่อยมากเลยค่ะกำลังดี
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจ เครื่องดื่มโปรดตอนท้องน้องพบนี่คือทานทุกวันวันละหนึ่งแก้วแล้วก็ตอนหลังก็เลิกแล้วค่ะอันนี้คือนานๆทีจะได้ดื่มสักแก้วหนึ่งนี่
ค่ะคุณดังมาคุณดังก็จะทานอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เอาเมนูเดียวกันแก้วเท่าไหร่อะคะ
แก้วละ40ค่ะ
40อร่อยใครผ่านมาแถวนี้เส้นนี้ก็แวะมานะคะ